Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, кап, капа. Правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на горят. Мог тебя взять, но ты не моя.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกแล้วกับที่นี่ที่เดิมค่ะ เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนทุกคนค่ะวันนี้โบมากับ SUV เจ้าตลาดที่ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ SUV ที่คุ้มที่สุดนะ ถ้าหากวันนี้คุณจะซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันค่ะ เพราะ SUV คันนี้ค่ะ นอกจากจะให้คุณในเรื่องของราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดแสนบาทนะทุกคนนะ ที่สำคัญเลยค่ะนะคะวันนี้ถ้าคุณไปซื้อป้ายแดงคุณอาจจะต้องใช้เงินออกรถประมาณ หนึ่งถึงสองแสนบาท แต่วันนี้ค่ะ ออกรถมือสองกับเราออกรถศูนย์บาทค่ะทุกคนค่ะแถมผ่อนอีกทีปีหน้าเองค่ะ และนอกเหนือไปกว่านั้นค่ะนะคะนอกเหนือไปกว่าราคาที่บอกว่าคุณจะคุ้มแล้วในการซื้อรถมือสองที่แน่ๆเลยนะ ถ้าเป็นเจ้าคันนี้นะทุกคนค่ะคุณจะได้ทั้งในเรื่องของ feeling การขับขี่ช่วงล่างที่นุ่มนวลค่ะ และคุณจะได้ในเรื่องของนะคะการเตือนนะคะออกนอกเลนหรือแม้กระทั่งการช่วยเบรกด้านหน้าแบบอัตโนมัตินะคะ ทุกคนค่ะวันนี้มีเงิน แปดถึงเก้า แสนนะคะไปซื้อรถป้ายแดงเนี่ยนะคะบอกเลยว่าคุณไม่ได้แน่นอนสำหรับนะคะ body นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะที่เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยคือเจ้านี่เลยค่ะ Mazda CX-5 ค่ะ วันนี้โบมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะทุกคนนะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสอง XDL ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็น XDL นี่เลยทุกคนค่ะนะคะเขาจะมีในส่วนของโลโก้เคลือบนะคะ หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์ช่วยเบรกด้านหน้านั่นเองนะคะ อยู่ที่โลโก้ Mazda แบบนี้นะเจ้าตัวนะ CX-5 ที่เป็น สองจุดสอง ดีเซลเนี่ยทุกคนเขาจะมีเครื่องยนต์นะคะ อยู่ สอง ขนาดนะ แต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี แต่จะมี สอง รุ่นนะ จะมีตัว XD ธรรมดา ซึ่งตัว XD ธรรมดาก็จะไม่มีฝาครอบนะคะ หรือว่าไม่มีตัว i-Active Sense นะช่วยเบรกด้านหน้า แต่ถ้าเป็นตัว XDL คันนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของตัวนี้เลยค่ะนะจะมีช่วยเบรกด้านหน้าแล้วด้านในนะมีซันรูฟด้วยค่ะทุกคนค่ะอ่ะ เรามาดูนะ body คันนี้กันก่อนดีกว่า คันนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ body ไร้ริ้วรอยมากๆ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าซื้อคันนี้ไปคุณคุ้มแน่ นอกจากวันนี้ออกรถศูนย์บาทไปผ่อนอีกทีปีหน้ามีเงินไปเที่ยวปีใหม่แล้วใช่ไหมนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ ปีใหม่เดินทางไกลแบบนี้คันนี้มากับยางปี ยี่สิบสอง ค่ะกับยางโตโยนะคะก็เป็นยางที่นะคะเป็นยางญี่ปุ่น แล้วก็อยู่กับบ้านเรามานานเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะและ body ด้านข้างทุกคนดูดิสีดำเนี่ยเป็นสีที่เวลามีรอยขีดข่วนเนี่ยสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่มองง่ายมากๆแต่รถคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยแล้วเป็นรถที่เพิ่งเข้าด้วยนะคะก็แน่นอนนะคะสัญลักษณ์ด้านข้างนะคะบริเวณกระจกข้างก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็น blind spot ก็คือการเตือนออกนอกเลนมาให้นะคะทุกคนค่ะอ่ะคราวนี้พวกพาทุกคนมาดูโครงสร้างกันดีกว่า เพื่อเป็นความ make sure นี่ทุกคนดูดิดูดิเห็นปะข้างนอกเงาข้างในด้านค่ะตามสไตล์นะคะ โรงงานผลิตรถยนต์บ้านเราทั่วไปค่ะทุกคนค่ะเม็ดอาร์คอยู่สวยอยู่คมอยู่ครบ แต่ข้อเสียของการดึงยางอันนี้พวกฝากไว้หน่อยนะทุกคนนะ บางทียางรถยนต์นะคะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปดึงทุกวันหรือดึงตลอดเวลานะ เพราะว่าการที่ดึงบ่อยๆอ่ะมันก็จะทำให้ยางตรงนี้เสื่อมสภาพเนาะเสียงหรือกลิ่นภายนอกมันก็จะซึมเข้าไปได้ง่ายนะ แต่อันนี้โบเปิดโครงสร้างแล้วก็เปิด body ให้ดูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ้าวมาดูกันที่ประตูหลังต่อค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนอ่ะให้ดูนี่เลยตัวนี้นะคะ เป็นตัว XDL ค่ะทุกคนค่ะนะคะอ่ะดูนะคะ ทุกคนมีอะไรที่แบบ สวยกว่านี้อีกไหมนะทุกคนค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากๆเลยคราวนี้อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่ให้ความสะดวกสบายสำหรับตัว CX-5 คันนี้ย้ำก่อนนะ ตัวนี้มันออกห้างมาล้านแปดนะทุกคนนะล้านแปดนะนะอันนี้คือสัญลักษณ์ค่ะนะคะดีเซลแบบนี้เลยกับ Skyactiv Technology นั่นเองค่ะ นี่ ผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยบางทีถือของพลุงพลังเลยจะให้มานั่งเปิด และยิ่งผู้หญิงตัวเตี้ยๆแบบเราไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวเตี้ยแบบนี้คิดดูดิทุกคนต้องมานั่งแบบดึงดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เมื่อยใช่ปะนี่เลยเขาก็มีประตูหลังไฟฟ้าอ่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าตัว CX-5 จะขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องเสียง Bose ค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยของ Mazda นะ และข้อดีมากๆเลยของตัวท็อปนะ ถ้าเป็นตัวรองท็อปก็จะไม่มีนะทุกคนนะ จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น เพราะว่าชุดหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกัน อันนี้ก็คือในส่วนของม่านนะคะ บริเวณนะคะ เก็บสัมภาระด้านหลังเนาะเอาไว้กันขโมยนะคะ บางทีเราเราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย เราจะจอดรถไว้นานๆกลัวใครมาส่องเห็นสัมภาระด้านหลัง ก็เอาม่านนี้เขาปิดไว้สำหรับประตูหลังก็ใช้งานง่ายมากๆเลย ปึ๊บปิดแล้วเห็นปะสบายอ่ะมาดูโครงสร้างด้านข้างกันต่อดีกว่านะ แต่ว่าขออนุญาตเปิดประตูบานเดียวแล้วกันนะคะ ทุกคนคะอ่ะนี่เลย ทุกคนดูเลยนะคะ เม็ดอาร์คยังตัวเป็นเรียงตัวสวยสีดำอันนี้เหมือนคล้ายๆสีลูไซด้วยหรือเปล่าไม่รู้แอบเห็นกากเพชรวับวับแวมแวมอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนอ่าแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวใส่ยางก่อนนะคะ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวบอทุกพาทุกคนไปดูบริเวณด้านในกันดีกว่านะว่าเจ้า CX-5 คันนี้ XDL คันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลจะไมล์เยอะไหมหรือว่าจะไมล์เท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณด้านในค่ะของเจ้าตัว Mazda CX-5 สองจุดสอง XDL สีดำคันนี้ค่ะทุกคนค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เนาะนะคะ ด้านในนะคะก็คงเอกลักษณ์ความเป็น CX-5 เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะระบบความปลอดภัยต่างๆนะทุกคนนะด้านนี้นะก็จะมีแผงควบคุม iStop นะคะเอาไว้รถหยุดนิ่งขณะติดไฟแดงนานๆ หรือว่าจะเป็นตัว Blind Spot นะการเตือนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ที่มีให้รอบคันนะคะประตูหลังไฟฟ้า แล้วก็บริเวณนะคะพวงมาลัยนอกจากจะมีmultifunction แล้ว เขาก็มีระบบนะคะ Cruise Control ให้เซตหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะ iActive Sense หรือการช่วยเบรกด้านหน้าคันนี้มาดูเลขไมล์เลยทุกคนค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์ทุกคนดูเลขไมล์อยู่ที่นะคะ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าก็ไม่ใช่เลขไมล์ที่น้อยจนน่ากลัว แต่ก็ไม่ใช่เลขไมล์ที่เยอะนะคะก็เหมาะสมสำหรับรถประมาณนี้เนาะเพราะคนที่ออกรถยนต์ดีเซลมาเนี่ยเขาก็ต้องกังวลแล้วก็ต้องเน้นประโยชน์ใช้สอยในการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแหละนะคะ ก็เลยเลือกเครื่องยนต์ดีเซล แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับ สองจุดสอง XDL คือเจ้านี้เลยทุกคนดูดิ ซันรูฟค่ะทุกคนค่ะนะคะต้องบอกว่า CX-5 เนี่ยนะแม้มันจะมี สอง เครื่องยนต์นะคะ ตัวเครื่องยนต์เบนซินก็จะมีตัวท็อป SP เหมือนกันนะ แต่ท็อปของเบนซินจะไม่มีซันรูฟนะคะซันรูฟทุกคนจะหาได้เฉพาะดีเซลแบบนี้เท่านั้นนะทุกคนนะนี่นะคะคือบอกเลยว่าคุ้มมากๆ และสำหรับแผงควบคุมบริเวณหน้าจอค่ะ ก็เป็นระบบทัชสกรีนต่างๆนะคะมีเนวง navi นะคะมี SD card ให้นะทุกคนนะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ แล้วก็บริเวณคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็ให้ความหรูหรานะตามสไตล์ Mazda นะเบาะเบิกเบาะของ Mazda เนี่ยเป็นหนังแท้นะ เพราะฉะนั้นเบาะมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ดูแบบเนียนอะไรขนาดนั้น แต่มันคือหนังแท้ทุกคนลองสังเกตดูดิขนาดกระเป๋าหนังแท้นะหนังมันยังเป็นลายเลยเพราะว่ามันคือหนังแท้ๆนะคะ มันไม่ใช่แบบหนังเทียมที่แบบจะเนียนแบบนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ Command Center นะคะ สภาพรถก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะสำหรับใครที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลัง และพาไปดูห้องเครื่องกันว่าเจ้าคันนี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงจะเก่าไหมจะมีชนหนักหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเหมือนอารมณ์สไตล์คุณนายเลยนะเอาจริงๆนะแต่อีกภาพหนึ่งที่โบเห็นสำหรับการใช้รถคันนี้ค่ะ ก็เป็นในเรื่องของภาพในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะที่สูงอายุค่ะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่โบเนี่ยนะคะอายุประมาณหกสิบกว่าขึ้นทั้งสองคนแล้วก็เป็นผู้สูงอายุและเป็นวัยเกษียณแล้วนะคะถ้าเขาได้นั่งรถที่มีสไตล์ประมาณนี้เบาะเอนได้ประมาณนี้มีซันรูฟโล่งๆแบบนี้ ระบบความปลอดภัยนะคะแอร์แบ็กรอบคันแบบนี้ แล้วก็เบาะที่แบบนะคะลงตัวแบบนี้เนี่ยผมมองว่านะคะท่านต้องแบบนั่งสบายแน่เลยอะไม่รู้ดิคิดภาพนะ เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งแหละที่เวลาจะเลือกรถนะคะที่เป็นรถไซส์ SUV ที่เป็นครอบครัวแบบนี้เราก็จะต้องคำนึงถึงผู้ใหญ่ที่วันหนึ่งเราจะพาเขาเดินทางไปไกลอ่ะเขาก็จะต้องมีรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของเครื่องเสียงโบสที่ฟังเพราะๆหรือว่าในเรื่องของช่วงล่างที่ต้องบอกว่าโคตรดีสำหรับ CX-5 นะแล้วก็แอร์แบ็กที่มีให้รอบคันและที่สำคัญนะเบาะด้านหลังแล้วก็ห้องพื้นที่ผู้โดยสารที่กว้างขนาดนี้นะและนี่เลยที่สำคัญความสะดวกสบายที่เท้าแขนที่วางแขนนะคะแล้วก็แอบเห็นนี่มี ยู เอส บี ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่มองว่ารถคันนี้น่าใช้มากๆเลยก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์ให้ดู ทุกคนปกติเนี่ยนะคะรถเนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเอ่อไม่ได้ใช้งานแบบครอบครัวเราอยากจะขนของเราทำไงนี่เลย หกสิบ สี่สิบ ค่ะทุกคนค่ะมันสามารถขนต้นไม้ยาวๆได้หรือใครที่เป็นสายแคมปิ้งคันนี้ก็โคตรเหมาะนะทุกคนนะสามารถขนกล่องไม้สามารถขนเต็นท์สามารถขนตะเกียงอะไรอย่างนี้พับตะเกียงแล้วก็แบบยาวๆแล้วก็มีซันรูฟอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับ XDL คันนี้นะแล้วไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยนะสำหรับการเป็นเจ้าของ CX-5 XDL คันนี้ในการเลือกซื้อรถมือสองเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่ามีชนหนักมาหรือเปล่าพร้อมทั้งการรับประกันและโปรโมชั่นท้ายคลิปค่ะนะคะต้องบอกเลยว่ารถแบบนี้ช้าอดหมดแน่นอนไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์นะคะของเจ้าตัว Mazda CX-5 XDL นะคะเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะนะทุกคนดูได้เลยค่ะน็อตนะคะบริเวณเบ้าโช้คตรงนี้นะคะก็ไม่มีถูกแกะนะมาร์กแต้มเดิมโรงงานยังอยู่ค่ะทุกคนค่ะนะคะบริเวณนี้ค่ะรูกลมคมกริบไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะไม่มีรอยขันค่ะทุกคนค่ะน็อตตรงนี้ไม่เคยขันนะถ้าตรงนี้เคยขันเนี่ยแปลว่าเรียบร้อยไปแล้วนะรถคันนี้ไม่เคยขันไม่เคยขันนะคะแล้วก็อันนี้ไม่มีหลุดนะคะไม่มีลอกไม่เคยขันโลโก้เดิมยังอยู่นะคะด้านข้างตรงนี้ยังอยู่ค่ะนะคะและที่สำคัญนะคุณจะสบายใจได้เลยค่ะหากคุณซื้อรถที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะเรามีการรับประกันให้คุณตั้งแต่สัญญาจองย้ำว่าตั้งแต่สัญญาจองนะคะมีรับประกันให้ว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจเจอเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและที่สำคัญนะสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ยมาสด้าซะด้วยนะคะไม่ใช่รถแบรนด์หลักที่เรารู้จักเหมือนโตโยต้านะคะกังวลปัญหาเครื่องยนต์ทำยังไงดีแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดห้า นะคะ ศูนย์ห้าแปดศูนย์ แล้วก็ตองแปดหรือ ไลน์ แอท pcccar ค่ะ แล้วบอกมาจากโบนะ รับไปเลยค่ะการรับประกันเครื่องเกียร์ สองร้อย รายการที่ศูนย์บริการ Mazda ค่ะนะคะสูงสุดนาน สอง ปีเต็ม แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนนะอยากรับรถไปเนี่ยก็ต้องเอาไปเที่ยวปีใหม่แน่นอนกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านพาคุณพ่อคุณแม่พาลูกพาครอบครัวไปหาความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ค่ะทุกคนคะ และแน่นอนค่ะทุกคนรับรถภายในพฤศจิกายนนี้ผ่อนอีกทีนึงคือปีหน้าเลยนะทุกคนคะไม่ต้องผ่อนและที่สำคัญค่ะทุกคนค่ะและใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนค่ะคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะกับโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีเต็มนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะอยากได้โปรไหน ไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องเครื่องเกียร์เราก็ตอบโจทย์ด้วยประกันเครื่องเกียร์ไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องของนะคะโปรโมชั่นเราก็ให้โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคุณแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะทุกคนนะเซ็นวันนี้อนุมัติภายใน หนึ่ง วันทำการเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่านะคะรถดีๆแบบนี้คุณจะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะ สองจุดสอง XDL ป้ายแดงล้านหกล้านเจ็ดวันนี้คุณซื้อมือสองหันราคากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนนะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจอย่าลืมนะโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แล้วก็ตองแปดหรือ ไลน์ at sign pcccar ค่ะสำหรับราคาสุดพิเศษคันนี้นะทุกคนนะปกติแล้วเนี่ยนะเราตั้งอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะทุกคนค่ะเราขายเป็นแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะนะคะออกรถศูนย์บาทเท่านั้นค่ะนะคะรับรถวันนี้ผ่อนทีปีหน้านะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้า CX-5 XDL คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ